ช่องบาร์บิ๊กไบค์ครับผม วันนี้ผมก็มีรถเข้าใหม่มานำเสนอแล้วนะครับ Honda CBR 500R ปี 2018 ตัวนี้เป็นโฉมเก่านะฮะแต่ว่าไม่ใช่โฉมแรกนะครับ จะเป็นโฉมปี 2018 ตัวนี้จะเป็นโฉมก่อนตัวล่าสุดปัจจุบันที่เป็นไฟLED คู่ที่เป็นตัว Slipper Clutch ปี 2020 นะครับ และถ้าเก่ากว่านี้จะเป็นอีกโฉมหนึ่งคือจะคล้ายๆโฉมนกแก้วนะครับผม เป็นตัวปี 13 อันนั้นก็จะเป็นโฉมเก่าคล้ายๆ 300R ไปนะ อันนี้ก็จะเป็นโฉมรองแล้วกัน ผมเรียกอย่างนี้ให้รู้ทั่วถึงกันนะครับผม คันนี้สเปคเหมือนเดิมนะครับ 471 cc อยู่ที่ 49 แรงม้านะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 190 กิโลกรัมไม่รวมของเหลวนะ พวกน้ำมันเครื่อง แล้วก็ถังน้ำมันที่บรรจุได้ประมาณ 15-16 ลิตรประมาณนี้นะครับผมไม่รวมเนาะ ตัวนี้ได้ของแต่งมาที่เห็นจัดๆเลยก็จะเป็นท่อ Daivolo ตัวนี้เป็นงานไทยนะครับ ไม่ใช่งานแท้ แล้วก็เดิน slip-on มาใหม่ ตัวนี้ก็ถ้าปลายท่ออยู่ประมาณสัก 3,000 กว่าบาทนะครับผม 3-4 พันผมตีถูกๆไปก่อนนะ แล้วก็ slip-on น่าจะอยู่หลักพันกว่าบาท ก็ไม่ต่ำกว่าครึ่งหมื่นนะสำหรับท่อที่เป็น slip แล้วก็ตัวท้ายสั้นนะครับ ท้ายสั้นเป็นของ แม่ท้ายสั้นเป็นพับแม่เหล็กนะครับ น่าจะของเพนกวินหรือเปล่า โอ้ ไม่ได้แข็งแรงดี ผมไม่งัดแล้วกันนะGTP นะแล้วก็ไฟเลี้ยวนะครับผม ตัวนี้ไฮไลท์ที่ผมอยากจะให้ดูคือรถที่คนส่วนน้อยจะไม่ค่อยทำนะ คือตรงชุดแผงคอบนนะครับ ชุดแผงคอบนผมเคลมเลยว่าไม่ต่ำกว่า 4,000 ทั้งชุด ไม่ต่ำกว่า 4,000 ทั้งชุดนะครับ จะได้เป็นตัวปิดแผงคอบนนะ ตัวปิดแผงคอบน แบบ Hp4 คล้ายๆแบบ Hp4 คล้ายๆตัวพัน แล้วก็ CNC สวยเนี่ยเนียนกริบไม่บาดมือผมสวยมาก ให้ดูร่องรอยให้ดูรายละเอียดเนี่ย ใครที่ตามหาแผงคออยู่ดูเป็นวิทยาทานก็ได้นะ แล้วก็แฮนด์แบบจับโช้ค เป็นงาน CNC ตอนแรกผมนึกว่าเป็นของแต่งแยก แต่น่าจะเป็นชุดเซตเดียวกันนะครับ ตรงรุ่น แน่นอนว่า ผมว่าหายากนะ ถ้ามันเป็นงาน CNC งาน handmade มันจะมีเฉพาะช่วง เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นของ rare ชิ้นหนึ่งที่รถคันนี้มีติดมา ใครได้ไปคุ้มมาก ใช้เองก็คุ้ม ถอดขายก็คุ้ม แต่ผมแนะนำว่าใช้เองดีกว่านะ ก็ตรงนี้นะผมก็จะมีชิวหน้าแต่งด้วย แล้วก็ของแต่งเล็กน้อยประมาณนี้นะครับผม คันนี้ผมเปิดราคาอยู่ที่ 149,000 บาท ดาวอยู่ 12,900 นะผมผ่อนอยู่ว่าละ 4,100 บาท 4 ปี เดี๋ยวผมจะกดดอกเบี้ยแล้วก็กดค่างวดดูท้ายคลิปนะครับ ผมจะรีวิวละเอียดก่อนนะ โอเค ตัวนี้ที่ได้มานะครับก็มีกุญแจศูนย์ด้วย ข้อดีของตัว CBR 500R นะครับ คือมันได้เรื่องของกุญแจที่เป็น immobilizer ในคลาสเดียวกันนะ ถ้านับในปีเดียวกันนะ มันจะมี Ninja 300 แล้วก็ช่วงคาบเกี่ยว Ninja 400แล้วก็ R3 โฉมเก่าที่ยังเป็นโช้ค telescopic ไม่ใช่ upside นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ย500เนี่ยมันจะได้กุญแจ keyless หมดเลยทั้งตัว CB CBR มันดีมันจะได้กุญแจ EMO หมดเลยนะผมข้อดีคือว่ามันป้องกันขโมยได้ ถ้าเกิดว่ามีกุญแจผีเสียบเนี่ยจะสตาร์ทไม่ติดนะฮะตัวนี้จะฝังชิปแล้วก็รับสัญญาณรหัสเห็นไหม HISS ก็คือว่ามันได้มาตรฐานเดียวกับตัว 650F 650R ในปัจจุบันเลย ถือว่าดีมากๆสำหรับตัวนี้นะผม แล้วก็หางปลาหลังค่อนข้างใหญ่นะ เดี๋ยวให้ฟังเสียงท่อด้วยท้ายคลิป โอเค อันนี้ก็บ่งเบาะเดิมสภาพเดิมนะครับ เลขห้องเครื่อง อยู่ตรงนี้ ฮะเห็นไหมเลขห้องเครื่องอยู่ตรงนี้นะไม่มีการตอกใหม่นะครับ เดิมๆสนิทกิ๊บๆเลย มา แล้วก็เลขโครงเลขคอ นะอยู่ครบไม่มีรอยตอกนะครับ นี่รอยชงรอยเชื่อมเดิม ถ้ารอยนูนกว่านี้หนากว่านี้ หรือว่ารอยเป็นตะขาบแสดงว่าชนมาครับ stopper อยู่ครบนะ โอเคครับผม แล้วก็ตรงไหนจุดไหนอีกที่อยากจะรีวิว ช่วงเลี้ยวเดี๋ยวผมลองคร่อมดูก่อน คันนี้ เสียดายนะผมมาอัดคนเดียวเดี๋ยวผม เสียดายนะผมอัดคนเดียว ถ้าอัด2คนเนี่ยจะให้ดูสรีระการนั่งนะครับ ก็คือว่าคันนี้สูง160กว่าขับได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้ด้วยความที่มันเป็นแฮนด์แต่งอย่างนี้นะครับผม ติดไหม ผมลองเอาตรงคันเร่งนะ เลี้ยวได้เยอะกว่าเดิมอีก ผมกล้าพูดเลยนะเลี้ยวได้เยอะกว่าเดิมอีก เนี่ยเลี้ยวได้เยอะกว่าเดิมอีกนะครับผม ผมประมาณนี้ประมาณนี้ ด้วยความที่แฮนด์มันกว้างขึ้นนะฮะ ด้วยความที่แฮนด์มันกว้างขึ้น แล้วมันก็สามารถปรับได้นะผมคิดว่านะ ว่าจะเอาชิดกว่านี้ก็ได้ แต่ผมว่าอย่างเงี้ยขับสบายแล้ว และท่านั่งนะครับผมเนี่ยท่านั่งมันจะแอนหลังหน่อย ถามว่ามันก้มมากไหม มันไม่ก้มมากนะครับ มันจะไม่เหมือนพวกสไตล์ Replica จ๋าเลย มันจะคล้ายๆกับรุ่นพี่มันคือตัว 650F นะครับ มันจะได้มุมเนี้ย เวลาท่าขับมันจะ smart ขึ้น มันจะทรงสปอร์ตขึ้นมาหน่อยๆ เพราะว่ามันได้ตัวแฮนด์จับโช้ค แล้วก็โหลดลงมานะ ปกติมันจะจับสูงกว่านี้ แล้วก็ปิดแผงคออีก ผมว่าจัดจ้านเลยนะสำหรับของแต่งที่ให้มาต้องเรียกว่าไม่ได้หวือหวาอะไรนะ ไม่ได้แต่งมาเต็มมาก แต่เรื่องของแต่งที่มันหวือหวา ผมชอบนะ เฉพาะชุดแผงคอนี้ก็จะหาซื้อตอนนี้ก็คงจะยากแล้ว นอกจากมือสองนะครับผม ตรงนี้เดี๋ยวผมพาฟังเสียงท่ออีก ไอพวกสัญลักษณ์ขึ้นไม่ต้องกลัวนะฮะ สตาร์ทรถติดเดี๋ยวมันหาย พวก ABS พวก น้ำมันเครื่อง ตอนนี้น้ำมันในถังเนี่ยเหลืออยู่ 0.7 ลิตรนะครับผม น้ำมันน้อยมันก็กระพริบและแจ้งเตือน ระบบบอกดีมากนะ แล้วก็ตัวนี้มันจะไม่มีไฟบอกเกียร์นะครับ มีแค่บอกเกียร์ว่าง วัดรอบตัดอยู่ที่ประมาณ 8,500 รอบนะครับ รอบตัดอยู่ที่ 8,500 รอบ บอกความเร็วนะ แล้วก็บอก ODO แล้วก็กดเปลี่ยนเอา ผมลองสตาร์ทฟังก่อน ท่อลั่นนะท่อลั่นนะ ประมาณนี้ประมาณนี้นะผม warm เครื่องมาแล้วรอบหนึ่ง นะ ผมขับมานี่ก็ warm เครื่องมาแล้วรอบหนึ่งก็คือว่าใครที่เริ่มเล่นคลาสนี้นะครับเริ่มเล่น up จากตัว150หรือว่ากระโดดมาจากตัว125ผมว่าเหมาะนะสำหรับ500 cc ผมเนี่ยคู่แข่งมันจะเป็นพวก 300-400 อยู่เพราะว่าเนื่องด้วยราคาที่มันไม่ห่างกันมากบางคนอาจจะมองว่า300เทียบกับ500ไม่ได้นะผมในแง่ของขุมพลังในแง่ของการใช้งานก็ใช่นะครับแต่เรื่องของ คลาสเขาเรียกว่า segment แล้วกันมันอยู่ในระดับเดียวกันเลยทั้งเรื่องของราคาเรื่องของอะไรเนี่ยต่างกันไม่มากนะออกมาแข่งกันนะครับผมสำหรับผมนะถ้าตัว300ที่เป็น R3 เนี่ยคู่แข่งมันจะไม่ใช่ CBR 300 แล้วมันจะเป็นตัว500นั้นเนื่องจากลูกสูบราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ ก็เป็นตัวหนึ่งที่น่าสนใจแล้วก็ใครจะเล่นผมเชียร์ให้เอานะเพราะว่าแรง torque ดีประหยัดน้ำมันของแต่งเยอะ การดูแลก็ง่ายมากแล้วก็มีของแต่งที่มันติดรถมาด้วยอ่ะสวยแค่ท่อกับชิลก็คือว่ามันเป็นของแต่งที่รับสายตาคนนะครับท่อชิลท้ายสั้นแผงคอท่านั่งโอเค work ผ่านนะคันนี้ก็จบสวยๆงามไปผมมีคันเดียวนะครับข้อเสียของรถมือสองคือมันจะไม่เหมือนมือหนึ่งนะรถผมมาคันเดียวมันจะเป็น limited แบบนั้นไปเลยแล้วมันก็ ขายไปมันก็จะไม่มีเพิ่มนะจะให้ผมไปแต่งเหมือนกันก็ไม่ได้นะผมไม่มีตังค์นะผมแต่ถ้าคุณเห็นรถที่ว่าแตะตาสวยเอาแล้วเอาเลยอันนั้นก็คุ้มนะครับผมเพราะว่าถ้าคุณได้ไปคนอื่นก็พลาดอันนี้มันจะเป็นอย่างนี้เนี่ยแล้วคอท่อใหม่มากนะคอท่อจะไม่มีรอยสนิมเลยดูแลดีมากคันนี้ผมเอามาผมกล้ารับประกันนะว่าผมยังไม่เคยรื้อนะครับผมแค่เช็คตามปกติเช็คระยะตามปกตินะเดี๋ยวถ้าลูกค้าซื้อกับผมไปเดี๋ยวผมเช็คละเอียดให้อีกรอบนึง นะเดี๋ยวผมเปิดคำนวณดอกเบี้ยให้ดูจะๆเลยนี่อันนี้อยู่เพจบิ๊กไบค์เราอยู่เพจบิ๊กไบค์ผมเองนะผมคำนวณดอกเบี้ยให้ดูก่อนนะครับผมคันนี้ผมขายอยู่ที่ เดี๋ยวนะกล้องชอบดับนะผม คันนี้ขายอยู่ที่ 149,000 บาทนะครับผมขอเก็บเงินดาวอยู่ที่ หน่วย10ร้อยพัน เก็บเงินดาวอยู่ที่ 12,900 บาทนะจะผ่อนอยู่งวดละ 4,100 บาทเดี๋ยวผมจะพามาดูว่าคันนี้มันดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับ โอเคคันนี้ก็จะ ขอธนาคารจัดไฟแนนซ์อยู่ที่ 136,100 นะ อันนี้ก็ บวก VAT ไป 7% ก่อน นี่ บวก VAT ไป 7% ก่อนนะครับผมนะแล้วก็คูณด้วยดอกเบี้ย 9% เรากู้อยู่4ปีก็คูณ4ปีนะครับ แล้วก็เราก็บวกต้นไป บวกต้นเราก็คือว่ามัน1เมื่อกี้ประมาณ145เนาะผมปรับเป็น0แล้วกัน1450นะครับผม อันนี้คือ เงินต้นกับดอกเบี้ยอยู่190,000นะครับผมหลายคนอาจจะมองว่าแพงนะแต่อย่าลืมว่าเราผ่อนอยู่4ปีนะผมดอกเบี้ยคิดเป็นรายปีแล้วรถเนี่ยมันมูลค่าหลักแสนนะครับดอกเบี้ยมันจะตกอยู่ปีละหมื่น หมื่นต้นๆไม่แปลกผมก็เสียเหมือนกันนะผมก็จ่ายดอกเบี้ยเหมือนกันนะครับผมอาหาร48นะครับผมผ่อนอยู่งวดละ 4,100 บาท รู้เรื่องนะผ่อนอยู่งวดละ 4,100 บาท ผมกดให้ตรงๆนะครับถ้าเกิดว่าคุณจะเสียดอกเบี้ยประมาณปีละ10,000กว่าบาทแค่นั้นนะแล้วคุณไม่ต้องถามหาว่าพี่ครับ มีดอกเบี้ยถูกกว่านี้ไหมถ้าอยากได้ดอกเบี้ยถูกกว่านี้ก็วางดาวเพิ่มครับแล้วตัวของดอกเบี้ยเนี่ยมันจะถูกลงเองโดยอัตโนมัติแล้วก็ตัวของดอกเบี้ยเองนะผมดอกเองเนี่ยมันก็จะลดลงอัตโนมัติยอดจัดก็จะลงอัตโนมัติค่าที่จะเสียดอกเบี้ยก็ลงโดยอัตโนมัตินะครับผมอันนี้คือข้อดีของการวางดาวเพิ่มนะแล้วก็อันนี้ผมเป็นมาตรฐานเงื่อนไขมือสองทั่วประเทศไทยนะที่จัดกับไฟแนนซ์กรุงศรีใช้เงื่อนไขนี้หมดดอกเบี้ยเท่ากันหมดไม่ต้องไปตามหาหรือว่าไม่ต้องไปให้เขาหลอกว่าดอกเบี้ยถูกกว่านะผมเหมือนกันผมจัดไฟแนนซ์เหมือนกันเงื่อนไขเดียวกันหัวเต็นท์เดียวกันนะครับผมก็โอเคจบไปแล้วนะครับสำหรับตัว CBR 500R สนใจคันนี้ก็ทักเฟซแอดไลน์มาแล้วกันนะค่าจัดไฟแนนซ์ฟรีภาษีฟรีพรบฟรีจัดส่งทั่วไทยนะครับผมฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็ไปจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องของการเดินทางนะผมไปจัดการทุกอย่างแค่รอรับรถอยู่บ้านนะครับโอนจองกับผมแค่ 2,000 บาทเท่านั้นแล้วก็วันรับรถจ่ายเพิ่มอีก 10,900 บาทนะครับถ้า จองกับสงกรานต์นะผมมีโปรโมชั่นส่วนลดให้สารคันละ 3,000 บาทนะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะของแต่งก็แรๆไปโอเคครับผมเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ไม่มีอะไรสวัสดีครับ